สวัสดีค่ะทุกคนอีเบนนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์จาก smooto เนี่ยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น base makeup ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องสำอางนะเขาบอกว่ามันคือ บี บี บวกกับ ซี ซี นะคะ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันเป็น บี บี กับ ซี ซี ค่ะรวมกันเลยนะคะ เป็นสูตรใหม่จากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ และหนึ่งซองค่ะเทียบเท่ากับมะเขือเทศญี่ปุ่น สิบ ลูกเลยนะคะ
เพิ่งได้รับรางวัล Seven Innovation Award ปี สองพันสิบหก มาด้วยค่ะ ด้านนวัตกรรมสารสกัดจากมะเขือเทศ
ก็เวลาที่เราลูบเนื้อครีมลงไปบนผิวหน้าเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยมันจะแตกตัวออกมากลายเป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวแบบรวดเร็วมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะหลักๆเลยนะคะ ทาแล้วเนี่ยผิวจะดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็จะเรียบเนียนค่ะ แล้วก็มีสารบำรุงจากมะเขือเทศนะคะ ตามแบบว่าคอนเซ็ปต์ของแบรนด์เขาเลยนะคะ ก็จะมีกลูตาไทโอนนะคะ มีคอลลาเจน มีอาร์บูตินค่ะ ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าจะทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ นุ่มชุ่มชื้นนะ แล้วก็ทาลงไปแล้วเนี่ยผิวมันจะดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ รูขุมขนเนี่ยมันจะตื้นขึ้นค่ะ ผิวก็ดูแบบใสๆสุขภาพดีแบบสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ เนื้อเขาเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก แล้วมันก็ไม่เหนียวเลยอะแล้วมันก็ซึมไปเลยนะคะ คือซึมเร็วมาก นี่นะคะ แล้วก็อย่างที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ ว่าทาแล้วเนี่ยผิวจะดูสว่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูอมชมพูนั่นเองนะจ๊ะนี่ และผิวหน้าก็ดูเรียบเนียนขึ้นจริงๆนะคะ นี่เปรียบเทียบกันทั้งสองข้างนะคะ ส่วนใครนะคะที่ทาแล้วแบบเฮ้ยมันขาวกว่าคออะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ทาคอไปด้วย ส่วนตาแบบรอยคล้ำใต้ตาตรงนี้นะคะ เราก็ใช้แบบทีละนิดเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะแตะเกลี่ยๆลงไปนะคะ นี่นะคะก็ทาเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งลุคงานผิวที่ได้ของเขาเนี่ยค่ะว่ามันให้ลุคแบบใสๆนะคะ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ในความรู้สึกอีกนะเขาไม่แบบไม่ได้เน้นปกปิดแบบว่าผิวเนียนกริบสนิทอะไรขนาดนั้น คือเขาจะเน้นให้แบบผิวดูใสดูเป็นธรรมชาตินะคะ มันยังเห็นแบบพวกรอยดำจากสิวอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่ามันช่วยปรับผิวโดยรวมเนี่ยให้มันสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ ไอ้พวกแบบรอยต่างๆที่เรามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้มาจ้องใกล้ๆจริงๆอ่ะมันก็จะแบบดูไม่เห็นนะคะ มันจะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยผิวสว่างดูไบรท์ขึ้นอะไรอย่างนี้นะ คนที่ผิวแห้งนะคะ อีฟว่าตอนนี้เขาเน้นแบบเทรนหน้า glow glow กันใช่ป่ะ อีฟว่าอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่มีผิวมันอะไรเงี้ยก็สามารถทาแป้งฝุ่นทับได้นะคะ หรือว่าจะทาแป้งผสมรองพื้นทับเพื่อแบบเพิ่มการปกปิดเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะสำหรับอีฟเองนะคะชอบแบบลุคใสๆอยู่แล้วอ่ะอีฟก็จะทาแป้งฝุ่นทับลงไปนะคะ ก็สำหรับเจ้า smooto BB and CC ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ จะดูไม่โบ๊ะนะคะ แล้วก็ไม่มันนะคะ และตัวนี้ค่ะเขาก็ยังมี เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าไม่ทากันแดดก่อนได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของอีฟเองเนี่ยแดดประเทศไทยมันร้อนมากๆ มันแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทากันแดดไปก่อนสักชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทาตัวนี้ตามลงไปได้เลยนะคะ มันก็จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ แบบเหมือนกับว่าช่วยปกป้องเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาอะค่ะ มันแตกตัวมาเป็นน้ำซึ่งมันเกลี่ยง่ายนะคะ ทานไปแล้วเนี่ยสบายผิวมากนะคะ แล้วก็แบบมีสารบำรุงในตัวด้วยนะคะ พร้อมกับแบบปกปิดไปในตัว มีสารบำรุงอะไรเงี้ย ก็สำหรับตัวนี้ค่ะ อีฟว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แบบเป็นไอเทมถูกและดีที่แบบว่าเฮ้ยใช้ได้ใช้ง่ายนะคะ ใช้ได้แบบใสๆได้ทุกวันอะไรเงี้ย แต่งไปเรียน แต่งไปทำงานอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวเจ้า smooto BB and CC เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ